สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เป็นบรรยากาศของรถนะครับ กำลังทำลงริปเปอร์ครับ ก็เร่งจะปลูกอ้อยกันแล้วนะครับ ตุลาคมนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าปลูกอ้อยข้ามแล้งนะครับ ตัดให้ดูภาพรวมนะครับ เสียงนี่ดัง เปลืองน้ำมันนะครับ ผมจำอัตราไม่ได้นะครับ ไร่หนึ่งต่อ3 ลิตรหรือไงเนี่ยแหละครับ บรรยากาศสวยๆครับ เรียงหน้ากันนะครับทำเป็นตาหมากรุกนะครับ รถใหญ่ๆก็มีข้อดีอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวก็จะเลิกกันแล้วนะครับ แต่ว่าบอกว่าเลิกทุ่มหนึ่ง เริ่มใหม่ครับ เป็นกระบวนการระเบิดชั้นดินดานนะครับ เพื่อที่จะให้รากของอ้อยนะครับ ลงไปหากินได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อให้การเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ3 เมตร 4 เมตรหมดเนี่ยถ้าล่ำเขาถึงอีหลีนะครับ ความสูงของอ้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กลับมาต่อครับ NKS นะครับไม่ใช่ NSK เป็นบรรยากาศนะครับกำลัง ระเบิดดินดานนะครับทำโดยมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อที่จะ ทลายชั้นหินดินดานนะครับ ซึ่ง ส่งผลต่อนะครับการเจริญเติบโตของต้นอ้อยนะครับ เนื่องจากว่า ดินมันทำให้ดินแน่นนะครับ รากของอ้อยเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ ชอนชัยลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรจึงหาวิธีการนะครับ ที่จะ ระเบิดชั้นดินดานนะครับ มันได้ในดินนุ่มอะไรพี่น้องน้ำเนี่ยนะครับ ความชื้นนะครับ ความชื้นเนี่ยนะครับ เมื่อตกลงมานะครับ น้ำก็จะซึมลงข้างล่างได้ง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าดินดานถูกทำลายแล้วนะครับ พอมันซึมอะไรด้วยครับ ความชื้นในดินนะครับ อ้อยก็จะสามารถ ดึงตัวนี้ขึ้นมาใช้ได้นะครับ อาจจะสังเกตนะครับว่า อ้อยบางแปลงเนี่ยทำไมมันเหลืองนะครับ ใบมันเหลืองๆเลยครับ ตกหน้าเมษามาเนี่ยนะครับ มันไม่มีความชื้นเนี่ยครับมันดึงน้ำในดินมาใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าดินมันแน่นแล้วรากมันไม่สามารถลงไปหาอาหารหาความชื้นได้ขึ้นมาเลี้ยงต้นนะครับนี่จึงเป็นสาเหตุว่า เกษตรกรที่ปลูกอ้อยนะครับ มานานๆเนี่ยสมควรที่จะ2 ปี หรือสุดแท้แต่นะครับ แต่นี่ก็ หมายความว่าที่ปลูกอ้อยชุดหนึ่งเนี่ยได้3-4 ปีเนี่ยเขาก็จะระเบิดครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าท่านขยันหน่อยก็ ระเบิดบ่อยๆ <laughs> นะครับ พอระเบิดแล้วนะครับ มันเห็นผลทันทีนะครับ ผมถึงไปดูว่าอ้อยเขาทำไมไม่ค่อยเกิดใบเหลืองเหมือนของเรา นะครับ ของเรามันไม่แทบจะไม่ได้ระเบิดเลยนะครับหนึ่งด้วยปัจจัยเรื่องของ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงม้าของรถนะครับ รถเราอาจจะยังไม่ใหญ่พอนะครับ ให้ดูในภาพรวมครับ วันนี้ผมมาช้าหน่อยนะครับ ก็เลยได้ภาพไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เย็นๆนี่แหละกำลังดีครับ ยิ่งตรงไหนที่เป็นหินนะครับ หินแข็งๆนะครับ ก็ยิ่งต้องระเบิดนะครับ เดี๋ยวน่าจะเลิกงานกันแล้วมั้งครับเนี่ย แปลงนี้เราก็เคยลงสู่จอนะครับ แต่ว่าเป็นแปลงที่ตัดอ้อยนะครับ ก็เลย มาอีกทีก็ระเบิดดินดานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะวนกลับนะครับ ใช้ TS 115 ตัว ก็ 5 คันนะครับ แล้วก็มีอีก เป็นแทรกเตอร์เก่านะครับ น้ำมิด รถน้ำมิดครับคันนี้